มีสิทธิ์น้องกายานตามหาเดี๋ยวไปทั้งชิงชังก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเส้นหน้าตาเป็นบ่รอภาพบ่อยากเห็นบ่มาพอ หายบ่รอไป
ทดสอบ Power Amp Crown นะฮะ MA 2004 นะครับ Microtech 2004 Made in USA นะครับ ตัวนี้สภาพค่อนข้างที่จะสวยงามนะฮะ สินค้ามีรับประกันจากบริษัทมหาจักรนะ ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ไปดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่เลย serial number นะฮะเดิมๆนะครับ สภาพถือว่าโอเคครับ ด้านหลัง ได้นะครับ หายากนะครับ สภาพนี้ ใครที่หาก็ ซื้อไว้ใช้งานเนี่ยไม่เสียใจนะครับ กับราคาแค่หมื่นปลายๆนะครับ โอเคนะครับ
บ่เห็น คนไหนโสดยกแรงที่สุดนะจ๊ะ ขอเสียงที่มาเจ้าภาพช่วงแรกๆหน่อยแม่
โอเคนะครับ ร่มยังดีเลยนะครับเดิมๆครับ